สักวันผมจะไปวันลุมพินี เนรมิตน็อกเอาท์เพชรเมืองไทยยกหนึ่ง
ก็เลยติดเป็นกันไว้ก่อนพอเห็นช่องว่างมือเขาตกก็เลยใส่หมัดขวาไปครับ ฝากถึงเอ่อนคร Street Fight ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจทุก
เพิ่งจบไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับเนรมิต เอ็นนี่มวยไทยซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนคร Street Fight ในวันที่เขาชนะน็อกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าคนในกลุ่มไลน์เนี่ยแตกเลย คอมเมนต์กันยับอ่านไม่ทันผมก็เป็นอีกหนึ่งคนในนั้นที่ กำลังไปซื้อขนมหวานตาเนี่ยดูมวย เชียร์น้องโอมมันเขาชื่อเล่นชื่อน้องโอมไอ้จังหวะที่น็อกเนี่ยผมอยู่หน้าร้านขนมหวานก็เลยเผลอเฮตรงนั้นเลยพวกแม่ค้าอะไรต่างๆก็หันมาดูหมดว่ามันเป็นอะไรของมันคือพอเห็นคนในกลุ่มไปชนะแล้วมันโอ้โคตรมีความสุขเลยนะโดยเฉพาะรายการที่มันใหญ่อย่างวันลุมพินีเนี่ยและที่สำคัญโบนัสแตก สามแสนห้าหมื่น ใช่ไหม คือมันเกิดความรู้สึก ดีใจด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออน้องมันได้บรรเทาจากหนักเป็นเบาน้องมันคงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นคือแค่ค่าตัวเนี่ยน่าจะหลักแสนอยู่แล้วนะครับแล้วไปบวกกับโบนัสอีก สามแสนห้าหมื่น ผมไม่รู้ว่าเขาได้ไปกี่แสนนะแต่เชื่อว่าน่าจะทำให้ชีวิตน้องเขาดีขึ้นแน่ๆนี่แค่ไฟเดียวเท่านั้นมันเปลี่ยนชีวิตเขาเลย แล้วถ้าเขาต่อยสองไฟสามไฟผมว่าอนาคตของน้องเขาคือสดใสอย่างแน่นอนนะเงินสิบล้านน่าจะหาได้ไม่ยากถ้าอยู่ถูกที่นะแต่ถ้าไปอยู่ผิดที่แข่งเท่าไหร่ก็อยู่ที่เดิม การที่เขาเอาชนะได้ในครั้งนี้มันแสดงถึงการ train ที่ดีการฝึกซ้อมที่ดีของเอ็นนี่มวยไทยต้องชื่นชมจริงๆที่สอนโอมมาดีมากไปดูจังหวะอันตรายเริ่มจากเปิดตัวเนรมิตเอ็นนี่มวยไทย มาอย่างเท่ครับ และเดินขึ้นสู่สังเวียนวันลุมพินี เวทีที่ค่าตัวน่าจะมากที่สุดใน เมืองไทย ส่วนอีกฝ่าย นี่คือเพชรเมืองไทย เริ่มยกหนึ่งมาก็โอ้โหเน้นหมัดนะครับ เนรมิตฝ่ายน้ำเงินนะ แล้วโอ้อีกฝ่ายพยายามจะฟันศอกเตะมาเพชรเมืองไทย มือค้ำแล้วก็ขาเนี่ยถีบนะ ออกหนึ่งสอง โอ้โหเตะล่าง โอ้โหจับแล้วต่อยทันทีว่ะเพชรเมืองไทยแล้วรัวหมัด โอ้ย ยังไงเนี่ย โอม โอมป้องกันไว้ฮุกแล้ว ถอยออกมา แล้วค้ำไว้ โอ้ยเพชรเมืองไทยก็เน้นหมัดนะครับแล้วก็รอจับขา แล้วโอมเนรมิตเนรมิต โอ้ยบล็อกให้อยู่ เพราะนวมมันเล็กอะครับ แล้วก็เข้าโอ้ยังเข้าไม่ได้ ปังหวดมาสับศอกอีกเพชรเมืองไทยจะฟันอีกเตะไปเนรมิตแล้วก็โอ้โหมือนี่ก็แยบเอาไว้นะครับถึงแม้ขาจะโดนจับโอ้โหฟันมา แล้วก็ฟันอีก เนรมิตหนึ่งสอง ปังโอ้โหเรียบร้อย โอ้ย ตอนแรกมันเหมือนจะสูสีนะ มันแลกกันไปแลกกันมาแต่ เปรี้ยงเดียวเลยปังโอ้โห สวยงามครับ
ขอบคุณบอสชาตรีสิทธิ์ยอดทงแล้วก็สารวัตรแกะแล้วก็ทีมงานนี่นี่ไม่ได้ทุกคน โปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาและฝากถึง นคร street fight ด้วยนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจทุกคน
คือมีหลายคนที่ส่งข้อความมาหาผมนะครับบ้างก็ส่งรูปหัวใจส่งรูปอะไรต่างๆมาให้หลังจากที่ผมปล่อยคลิปสั้นๆของ เนรมิต เอ็นนี่มวยไทยไปเนี่ยซึ่งบางทีผมก็ไม่ได้ตอบกลับเพราะผมไม่รู้ใครเป็นใครนะหรือบางคนเป็นคนรู้จักของเนรมิตหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับถ้าไม่ได้ตอบกลับอันนี้ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าในแต่ละวันมันมีข้อความรันเข้ามาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นบางทีก็ไม่ทันได้อ่าน แต่ คู่นี้สนุกนะครับดูแล้วโอ้โห อีกฝ่ายก็เดินเข้าแบบเต็มเหนียวอีกฝ่ายก็ป้องกันตัวเต็มที่ยังไงผมฝากติดตามเนรมิต เอ็นนี่มวยไทยด้วยนะครับคนนี้เราน่าจะลงคลิปเขาบ่อยๆเวลาเขาขึ้นชกในวันลุมพินี เด็กคนนี้มีความตั้งใจแล้วก็เอาจริงเอาจังเป็นอย่างมาก และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็มส่วนนคร street fight หนึ่งนาทีเดี๋ยวเราจะไป ดูภาพประมวลสั้นๆในตอนที่เนรมิตมาที่กลุ่มนคร street fight ซึ่งจริงๆเวลาเขากลับจากกรุงเทพเขาก็มาที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับพอมาถึงทุกครั้งก็มักจะทักหาผมว่าวันนี้มาหรือเปล่าวันนี้มาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มักจะไปเจอกันแล้วก็ล่อเป้ากันฝึกซ้อมกันลงนวมกันเล่นฟิตเนสกันบางทีก็นั่งคุยกันยาวๆบางทีก็ปรับทุกข์บางทีเขาก็เล่าเรื่องที่มันหนักอกเขานะครับให้พวกเราได้ฟังแล้วก็พูดคุยกันไปในตอนที่เขายังไม่ได้เข้าวันลุมพินีนะตอนนั้นเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าความใฝ่ฝันเขาคือการเข้า one championship หรือว่าวันลุมพินีเขาบอกว่ามันมีหลายคนที่ดูถูกเขานะ แต่เขาบอกว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องเข้าวันให้ได้และในตอนนั้นเขาก็ปรึกษาเรื่องเรื่องเรียนเรื่องอะไรต่างๆนะว่าเขาอยากจะมุ่งด้านมวยเต็มตัวคือเขาทุ่มสุดตัวใจเขาด้านนี้จริงๆใจเขาอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากอาชีพนี้จริงๆผ่านมาไม่กี่เดือนครับเขาไม่ใช่แค่ลมปากเขาพูดแล้วเขาก็พยายามจริงๆแล้ววันนี้เขาทำได้ ในวันลุมพินีอย่างที่เราเห็นกัน นี่คือเนรมิต เอ็นนี่มวยไทยครับ มากับครูปาล์มซะหน่อย ไซส์ตัวอาจจะ <laughs> ใหญ่สักนิดนะครับ กับครูปาล์มลงนวมกันครับ เขาอยากจะเหมือนเขาอยากจะใช้หมัดเก่งๆนะ นี่มาต่อด้วย ผาผาอ้อมค่ายกับเนรมิต แล้วต่อด้วยมาดูมาร์คนี่มาร์คกับเนรมิต จริงๆมันมีอีกเยอะนะที่บางทีผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้อะ ปั๊บนี่กติกาแบบเล่นเชิงก็มี มาอันนี้ก็ชวนกัน ฝึกประสาทสัมผัสครับแล้วก็ฝึกความเร็ว ก็จริงๆเขาเก่งอยู่แล้วนะครับทางเอ็นนี่มวยไทยฝึกเขามาดีอยู่แล้วแต่ว่า อันนี้เขาก็มารีแลกซ์ครับมา เล่นอะไรใหม่ๆแล้วก็มาเล่นกล้ามกัน มาพูดคุยกัน